ท่านกัลยาณมิตรผู้มีบุญทั้งหลาย มงคลสูตรบทหนึ่ง บอกว่าสัตสิปปัญจะเอตัมมังการมุตตมัง แปลว่าความเป็นผู้มีศิลปะ เป็นมงคลสูงสุด สุดยอด เฉกเช่นกับแม่ครัวหัวป่า จะทำอาหารแต่ละอย่าง ไม่ใช่เอาวัตถุดิบ ผักมั่ง เนื้อสัตว์บางของต่างมาผสมผสานแล้วทำเลย ไม่เกิดรสชาติ ไม่เกิดความอร่อย ไม่เกิดรสในอาหาร เพราะฉะนั้นเป็นที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา กับโครงการ อิ่มบุญ อิ่มท้อง อิ่มใจปลอดภัยโควิด ตามประสงค์ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ตามความกรุณาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหามงคลมุนี ปรารถนาให้พระภิกษุสามเณรภายในวัดไตรมิตรวิทยาราม พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ปลอดภัยโควิดดังกล่าว จึงจัดโครงการนี้ขึ้นมา วันนี้ ตรงกับวันอังคารที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ในวันนี้ มีข้าวผัดกุนเชียง ข้าวผัดกุนเชียงเนี่ยมันทำยากนะ ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมเจียว เอามาตำให้ดีแล้วก็เจียว ให้มันพอเกรียมๆนอกจากนี้ก็ เอากุนเชียงปลามาทอดซะก่อน มีต้นหอม ข้าวสวย แครอท เอามาผัดรวมกัน ให้มันเกิดรสชาติ มันมีรสเปรี้ยวรสหวานรสมันรสเค็มพอดีพองาม พอมีรสอร่อย นอกจากนี้แล้วแกงเลียง แกงเลียงก็ต้องคนทำมีศิลปะนะ มีพริก มีหอม มีกระเทียม มีกระชายมีกุ้งแห้งมีฟักทองมีน้ำเต้า มีตำลึงมีข้าวโพด ผักนานาชนิด แต่สำคัญที่สุดก็คือว่าเครื่องเทศ เครื่องเทศเอามาโขลก ต้องตั้งใจโขลกนะ ตั้งใจโขลกจะหยาบบ้างละเอียดบ้าง ให้มี รสอร่อย เข้ากันทุกอย่าง ดู ชิมแล้วก็โอ้ มันพอดีอ่ะ ข้าวผัดร้อนๆอาจจะฝืดคอนิดแต่มีแกงเลียงนิดนึง ผสมไม่หน่อยนึงมันให้เกิดรสชาติ เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาสาธุการ ซึ่งถือได้ว่าตั้งใจทำ ถวายแก่สงฆ์ผู้ทรงศีล ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถามว่าทำไมต้องถวายกับพระสงฆ์อยากได้บุญ บางคนถามว่าบุญเป็นตัวยังไงเป็นลักษณะยังไงบางคนไม่รู้บางคนไม่เข้าใจ ท่านทั้งหลายลองนึกถึง เราเกิดมาเป็นมนุษย์มีบุญเป็นที่สุดแล้ว มีบุญเป็นที่สุดแล้ว สัตว์อื่นมากมายก่ายกองไม่ได้เป็นมนุษย์เลย สัตว์เดรัจฉานเปรตอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เราเกิดมาเป็นมนุษย์รู้จักบุญรู้จักบาป เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาเพราะถวายแก่สงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีผู้ปฏิบัติชอบ ท่านตั้งใจบำเพ็ญเพียรภาวนา เพื่อให้หลุดพ้นเพื่อให้ถึงธรรม แล้วก็นำธรรมะนั้น มาหล่อหลอมให้เรานั้น ไม่กล้าทำบาป อยู่ในบุญ แล้วก็บำเพ็ญภาวนาเสมอเสมอเป็นหลักของชีวิต ชีวิตอย่างเงี้ยมีคนบอกมีคนสอน มีคนนำเป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นในวันนี้ คุณวราพรสุรวีรธรรม สุภาพสตรีท่านหนึ่งที่เข้าวัดไตรมิตรมา น่าจะ60 กว่าปีแล้ว คุณจิติมาสุรวีรธรรม พร้อมทั้งนาเตียง ร้านโรมแฟชั่น เป็นเจ้าภาพ ด้วยความศรัทธา ในหลวงพ่อพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร ใกล้วัดไตรมิตรวิทยาราม เติบโตกับวัดไตรมิตรวิทยารามวันนี้ได้เป็นเจ้าภาพ ในนามของ เจ้าประคุณสมเด็จในนามของวัดไตรมิตรวิทยาราม ขออนุโมทนา สาธุการกับร้านโรมแฟชั่น ซึ่งเป็นเจ้าภาพในวันนี้ สัพพโลควินิมุตโตสัพพสันตาปวัตติโต สัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังปวะแปลถอดความว่า ขอท่านเจ้าภาพ สัพพโลควินิมุตโต ปราศจากโรคภัยทั้งปวง สัพพสันตาปวัตติโตฉลาด สามารถ ปรับเปลี่ยนอารมณ์ อารมณ์ใดที่ทำให้ ตัวเองเป็นทุกข์ใจไม่สบายใจสามารถปรับเปลี่ยนอารมณ์ได้ฉลาดในอารมณ์ สัพพเวในละมติกันโต มีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนมาก เป็นที่รักของคนทั้งปวงนิพุตโตจตุวังภวะขอให้มีความสุขกายสุขใจ ด้วยอานุภาพบุญนี้ ตลอดกาลนานทาน เทอญ